รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามเหตุเพลิงไหม้บ้านอาคารพาณิชย์ในเขตเทศบาลเมืองชัยนาทนะครับพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยและการให้ความช่วยเหลือครับ นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามเหตุเพลิงไหม้อาคารบ้านไม้ให้เช่านะครับในซอยพรหมประเสริฐในเขตเทศบาลเมืองชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทโดยมีนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานสรุปสถานการณ์นะครับและการให้ความช่วยเหลือด้วยโดยเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายไป สิบหก หลังนะครับและเพลิงได้ลุกลามไปยังอาคารพาณิชย์บริเวณข้างเคียงอีก หก คูหา มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง คนเสียชีวิต สอง คนนะครับโดยประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน สิบสอง ครัวเรือนรวม ยี่สิบหก คนโดยจังหวัดชัยนาทได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นจะตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยที่มูลนิธิ ชัยนาทการกุศลโรงเรียนจีนซึ่งมีการจัดที่พักพร้อมอาหารแก่ผู้ประสบอัคคีภัยซึ่งเทศบาลเมืองชัยนาทมอบเงินบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยไปแล้ว สิบสอง ครัวเรือนรวมเป็นเงิน ห้าแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งก็แยกเป็นเงินสดจากเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท แปดหมื่น บาทเงินบริจาคจากส่วนราชการผู้มีจิตกุศลและภาคเอกชน สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทและจะมีภาคเอกชนร่วมบริจาคเงินเพิ่มเติมอีกไม่น้อยกว่า หกหมื่น บาทนอกจากนี้ได้มอบเงินช่วยเหลือค่าจัดการงานศพนะครับให้แก่ผู้เสียชีวิตทั้งสองรายรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมเป็นเงิน ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทและในส่วนของบริษัทห้างร้านและภาคเอกชนนะครับมีการร่วมกันบริจาคสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคเช่นน้ำดื่มชุดเครื่องนอนเครื่องนุ่งห่มนะครับทั้งนี้จังหวัดชัยนาทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาทางด้านที่อยู่อาศัยด้านการดำรงชีพตามระเบียบต่อไป
เสียใจนะครับกับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเป็นความสูญเสียซึ่ง ไม่น่าเกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงต้องช่วยกันผมในฐานะตัวแทนของท่านนายกที่ดูแลกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเหลือเยียวยาอย่างเต็มที่ตามเกณฑ์ที่กองทุนนั้นตั้งไว้นะครับก็จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทั่วถึงในกรณีบ้านที่เสียหายทั้งหลังถูกไฟไหม้ทั้งหลังนะครับก็จะได้รับ ค่า ชดเชยนะครับตรงนี้ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับในส่วนของที่มีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตซึ่งเป็นเหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับก็มีเงินค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทนะครับเงิน ค่าอุปการะเลี้ยงดูอีก สามหมื่นบาทหากว่ามีบุตรที่ยัง อายุไม่ถึงยี่สิบห้านะครับไม่เกินยี่สิบห้าก็จะได้อีก ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็มี เงินค่ายังชีพตอนนี้อีกครอบครัวละ ห้าพัน บาทนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นเงินช่วยเหลือเบื้องต้นซึ่งก็ไม่มาก อะไรที่ที่ที่จะมาเปรียบเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการบรรเทาและเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
โอกาสนี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเยี่ยมปลอบขวัญพร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ที่ประสบภัยและครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนที่มูลนิธิชัยนาทการกุศลโรงเรียนจีนพร้อมทั้งมอบเงินในนามของสโมสรชัยนาทฮอนบินนะครับและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตประจำวันต่อไปครับ